น้อมศิระบังคมบรมบาท น้ำตาหยาดหยดรินทวินหา พระวรกายเลือนลับกับเวลา แต่ตรึงตราแนบประทับกับหทัย หอมกลิ่นกรุ่นละมุนพามะลิน้อย ปวงข้าบาทบรรจงร้อยถวายให้ นับแต่นี้จักโรยราด้วยอาลัย แผ่นดินไทยเหงาเงียบแสนเยียบเย็น เสด็จสู่สวรรคาลัย ผองพสกนิกรชาวไทย น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิจนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทสามเศียรจำกัด
ตัวดิฉันคือมหาราณีใหญ่ อยู่ในดงพญาไฟห่างไกลลับตา มีเสือช้างเป็นทหารบริวารมากหนักหนาอยู่เดียวเปลี่ยวอุราพาให้กลุ้มใจ จะทำยังไง จะทำยังไงถึงจะได้คู่เชย เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์ รักโลภโกรธหลง ร่วมวงพัวพันช่วงชิงแก่งแย่งขัน แผ่นดินลุกเป็นไฟ เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คือ สตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทายเพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทาย
อสูรวารินเฝ้าขันลึกลับและอยู่ใต้พื้นดิน วารินยักษ์ใหญ่ใจไม่เอ็นไว้ใครริษยา ยังรู้ทุกเรื่องราวว่าชีวิตคือมายาคันปากอยากเล่าโอ้ยไม่เอาเดี๋ยวโดนฟ้าผ่า
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คือสตราขันแก้วนพเก้า เพชรรัตน์ มณีแดง มรกต นิลการ
บุษราคัม
มุกดา โกเมนไพฑูรย์เพทาย ขันแก้วนพเก้า
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
พลังของมรกตนี่ ไม่สิ มากกว่ามรกตด้วยซ้ำ ทำไมกัน
เจ้าพี่ เจ้าพี่
เฮ้ยเป็นไงบ้างเนี่ย ยังไหว ไม่น่าจะโดนจุดสำคัญ
เจ้าพี่ เจ้าพี่เลือดออกเยอะมาก ต้องใช้อันนี้ซับเลือด
เฮ้ยทุกคนหาที่ยึดเอาไว้ก่อนนะ เกิดอะไรขึ้น แย่แล้ว พลังของทั้งคู่มากเกินไป นายท่าน มุกดา มุกดา
ใครตกลงมาน่ะ
ปีศาจหรือเปล่าพี่สุวรรณข้ากลัวค่ะ หล่อจัง อุ๊ย
บาดเจ็บด้วยนี่
พระธิดาเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเพคะ ว้าย เพคะ แล้วนั่นใครกันเพคะ
ไม่รู้สิ คู่มั้ง
ไปตามหมอหลวงมาที แล้วอย่าโหวกเหวกโวยวายล่ะ
เพคะ
เสียเลือดมากเหรอ
พระเจ้าค่ะ แต่ไม่อันตรายถึงแก่ชีวิต คงจะต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะฟื้นสติ พระเจ้าค่ะ
แย่จัง
เลยไม่ได้รู้เลยว่าเขาเป็นใครเจออะไรมาบ้าง
ชื่อก็ไม่รู้เมืองก็ไม่รู้
แต่ถ้าให้คนอื่นรู้ก่อน
เราคงไม่ได้เจอกันอีกแน่ๆ
น้องคิดแบบพี่ใช่ไหมน้องรัศมีจันทร์
เพคะ ห้ามให้เสด็จพ่อทรงทราบเด็ดขาด
เข้าใจไหม
พระเจ้าค่ะ
ดีมาก
มันได้มรกตไปแล้ว มันเป็นไปได้ยังไง ตามนิมิตที่ข้าเห็น มันต้องอยู่กับเท้าไม่รู้มาที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่หรือไง วารินไม่มีทางเอาชนะมันได้ แล้วทำไม มันเป็นไปได้ยังไง
ว้ายตายแล้วต้องเป็นอะไรไปเพคะนายท่าน
มันตะไล ข้าต้องการพลังเพิ่ม จงไปบอกสุริยะ ให้มันนำทัพโครงกระดูกไปจับสาวพรหมจรรย์ไม้ข้าเดี๋ยวนี้
เพคะ
ไป
ไปแล้วเพคะ